สวัสดีค่ะคุณครูที่อยู่โรงเรียนปลายทางเด็กๆที่น่ารักของครูจิมมี่ทั่วประเทศเลยนะคะรวมทั้งต้นทางด้วย วันนี้ต้นทางเป็นคิวของป สามทับ สอง จะคุยกันเสียงดังๆในเวลาเรียนดีไหม ปลายทางว่าดีไหมคะ ไม่ดีเพราะอะไรจึงไม่ดี เพื่อนเขา มีสมาธิในการทำงานแต่ตัวเองอยากคุย อุ้ยวันนี้นะเราเอาขนมมานี่เยอะมากเลยตัวเองอยากกินไหมสะกิดเพื่อนใหญ่ เพื่อนเห็นขนมก็อยากกินมั่งเหรอ เลยร่วมกันคุยเสียงดัง ทีนี้จะเข้าใจเรื่องการเรียนไหม ไม่เข้าใจ เมื่อวานนี้ มีใครอยากฟังใครอยากฟังยกมือ ปลายทางอยากฟังไหมยกมือ เอามือลงอ้าววางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็หันหน้ามามองคุณครูคนสวย สวยยังวันนี้ สวยยังน้องแอ๊ก จำได้แอ๊กอะตอนอยู่ปหนึ่งอะคุณครูเดินสวนทางกับแอ๊กนะ แอ๊กบอกว่าไงไหม พี่ช่างกล้องจับภาพแอ๊กเลยเดี๋ยวเพื่อนไม่รู้ว่าแอ๊กคือใคร แอ๊กอยู่ปหนึ่งใช่ไหมเขามองหน้าคุณครูวันที่หนึ่งแล้ว <laughs> เสร็จแล้วก็มองหน้าครูวันที่สอง เสร็จแล้วก็บอกว่าครูจิมมี่ขอหอมแก้มหน่อยเออพูดเงี้ย <laughs> จำได้ป่ะแอ๊ก <laughs> เอาละเอาละเรื่องของแอ๊กเนี่ยเป็นที่สนุกสนานเฮฮา ต้องให้ทายว่าคุณครูให้หอมให้ให้น้องแอ๊กหอมแก้มหรือเปล่าเดี๋ยวให้ทายอ้าวคุยกันต่อ คืออย่างงี้อ้าวยังไม่วางดินสออีกเหรอจ๊ะ วางยังวางยัง วางหรือยัง เมื่อวานนี้คุณครูตรวจงาน ฟังนะ ใครยังไม่เงียบอีก ใครเงียบแล้วยกมือ ยังยังมีคนคุยอยู่ หนึ่งสองสามแอป แอปยังแอปแบลยังคะแอปแบลยัง แอปไม่ห้ามคุยไม่คุยสวยอย่างเดียวหล่ออย่างเดียว ในท่าแอคแอปแบล อ่า ใครอีกไม่แอปใครยังคุยกันอยู่ อ่ะ มองหน้าคุณครูนะ เมื่อวานนี้หลังจากที่คุณครูตรวจใบกิจกรรมปรากฏว่ามีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะมาก วันนี้เอาใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะ เก็บคะแนนไปแล้วแต่ยังไม่เป็นที่พอใจวันนี้จะเก็บหนักกว่าเก่าอีก อ่า แต่จะเก็บในแบบฝึกทักษะเล่มนี้ เล่มนี้นะคะวันนี้ไม่ทำใบกิจกรรมขอลองตรงนี้ก่อน นะคะ ถ้านักเรียนคุยกันในเวลาเรียนนักเรียนก็จะไม่เข้าใจในเรื่องที่คุณครูสอนเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจนิดนึงนะคะ เอาละวันนี้มีจดหมายจากโรงเรียนบ้านห้วยยาง ตำบลเขากะลา อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ จากคุณครู นิ พิทัพพิทกันนะคะ ปัตเตนังคุณครู คุณครูมีเมลด้วยนะคะ บอกว่าเป็นครูโรงเรียนบ้านห้วยยางและก็สอนทางไกล พอถึงชั่วโมงคุณครูจิมมี่นี่ลูกๆหมายถึงนักเรียนลูกศิษย์ของคุณครูนะคะก็จะเตรียมสมุดอุปกรณ์โดยไม่ต้องบอกเลย นักเรียนเตรียมหรือยัง เตรียมแล้วนะคะเหมือนกับปลายทางเลย แล้วก็คุณครูบอกว่า คุณครูนี่ไม่ใช่คนเก่งเทคโนโลยี แต่เห็นมาพิมพ์สวยเลย <laughs> คุณครูถ่อมตัวหรือเปล่าคะ แล้วก็บอกว่า ได้ส่งภาพ สวยๆของเพื่อนปลายทางมาให้ดูอยากดูไหมอยากดูใช่ไหมออยากดูเพื่อนปลายทางว่าเป็นยังไงเอากล้องตัดไปที่ เพื่อนๆโรงเรียนบ้านห้วยบง อ๋อบ้านห้วยบงคุณครูอ่านผิดนะคะ บ้านห้วยบงไม่ใช่ห้วยยางนะคะตำบลเขากะลาอำเภอพยุหคีรี นะคะ จังหวัดนครสวรรค์ นะ ดูเพื่อนๆนะคุณครูขาคุณครูเยี่ยมมากเลยค่ะทำแบบดีเลยเดี๋ยวคุณครูจะใส่แฟ้มไว้ กำลังเต้นกันสนุกสนานเลย นี่ก็กำลังเรียน โอ้โห ห้องก็จัดได้สวยงามน่าเรียนมากเลยอู้เด็กๆคงสนุกสนาน เรียนกับคุณครูคนสวย สวยเปล่า สวย เอาละ ใครเป็นใครดูกันเอาเองนะคะแล้วก็ขอกลับขอบพระคุณคุณครู พิธกันนะคะปัตตานะปัตเตนังด้วยนะคะที่อุตส่าห์ปริ้นภาพสวยๆรูปลูกศิษย์มาให้คุณครูจิมมี่ได้ชมกัน จบเรื่องของลูกศิษย์ปลายทางโรงเรียนบ้าน ห้วยบงนะคะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เเราจะเรียนคณิตคิดสนุกกันแต่เป็นเวอร์ชั่นต้มยำโป๊แตกขอให้คุณครูเดี๋ยวตัดไปที่ ตัดไปที่ document นะคะ คือพรุ่งนี้ document ค่ะ พรุ่งนี้เราจะเรียนต้มยำโป๊แตกหน้าตาเป็นอย่างไรขอให้อาจารย์อ่า อ่าพรุ่งนี้จะเป็นแบบนี้ ต้นทางคุณครูเตรียมไว้ให้แล้วส่วนปลายทางคุณครูเตรียมเองนะคะ ถ้าถ้าทัน คิดว่าไม่น่าจะทันนะคะว่าจะส่งให้ปลายทางจะทันหรือเปล่า อาจารย์น่าจะทำเองได้นะคะ ให้ทำลักษณะนี้ไว้ คุณครู ทำไว้แค่สามข้อนะคะ คุณครูทำไว้แค่สามข้อคุณครูจะทำไว้ห้าข้อก็ได้นะคะนี่คือข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน นะคะ เอาละช่วงนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็ ไปเต้นกันสักหน่อยดีกว่าเนาะไปไปเป็นลูกๆไดโนเสาร์กันดีกว่า
ดูสิดูเจ้าไดโนเสาร์มันมีคอยาวยาวชอบใส่คอยึกยัก ไอไอไอ
ตอนนี้จะให้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนทุกคน
ไม่ต้องอายมาเต้นระบำไดโนเสาร์ ดูสิดูเจ้าไดโนเสาร์มันบินขึ้นบินลงสายสะโพกดุกดิก ไอไอไอ ไม่ต้องอายมาเต้นระบำไดโนเสาร์ ดูสิดูเจ้าไดโนเสาร์มันใส่พุงอ้วนกลมเต้นระบำฮาวายไอไอไอ ไม่ต้องอายมาเต้นระบำไดโนเสาร์
พร้อมหรือยังคะวันนี้ วันนี้ เป็นเวอร์ชั่นไม่ใช่โป๊แตกนะเป็นอะไรคะเนี่ย เป็นพีระมิดคิดสนุกค่ะ พร้อมยัง เขียนชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยนะคะเอาละค่ะตัดไปที่สไลด์เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งมาแล้ว